ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการตลาดเก่าร้อยปีลำลูกกาคลองสิบสองหกวาขอบคุณร้านคาเฟ่ Hidden Base และขอขอบคุณ จี โอ ฟี รองเท้าแฟชั่นเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยก้าวเท้าอย่างมั่นใจก้าวไปพร้อมกับ จี โอ ฟี เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันคุณโทนี่วันนี้ส่งชื่อเรื่องมา
ครับ
ค่ายพักแรมหลอน นะฮะ นะครับค่ายพักแรมเนี่ยเราเคยได้ยินได้ฟังมาอยู่หลายเรื่องแล้ว
ครับผม
นะจะเป็นค่ายต่างๆเออแต่ค่ายพักแรมเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่
ใช่ครับ
ของคุณโทนี่เลยป่ะ
ใช่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เจอตัวเองและก็เหตุการณ์ที่นักเรียนเจอณ ตอน ในค่ายด้วยแล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เรากำลังทำงานใหม่ๆช่วงนั้น
อืม โอเคงั้นย้อนกลับไปแล้วเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังฮะเป็นยังไงครับ
ได้ครับ
เชิญเลยฮะ
ฮัลโหล
ครับ
ครับผมครับก็ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นตอนที่ผมเนี่ย เป็นครูใหม่ๆก็คือตอนนั้นก็อยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือเป็นครู เอกชนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ทีนี้ไปถึงในช่วงของเทอมสองนะครับคือพอเราเข้าปุ๊บแล้วก็เขามีกิจกรรมที่เข้าค่ายพักแรมเลยนะครับแล้วเราด้วยความที่เป็นครูน้องใหม่นะครับรุ่นพี่สั่ง
อืม
ให้ทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ก็ต้องทำนะครับแล้วก็เป็นการ
ครับ
รู้สึกว่ากิจกรรมค่ายลูกเสือเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบนะครับแต่บังเอิญ กิจกรรมของค่ายลูกเสือของที่นี่ครับคือปีนั้นน่ะ ทางโรงเรียนบอกว่าให้จัด ฐานกิจกรรมกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยภายในโรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะพี่คือกล่าวไว้นิดนึงก็คือเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มานานมากเลยเกือบร้อยปีครับ
อืมครับ
เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มามากนะครับแล้วทีนี้ในการจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือนะครับ เรา ประชุมกันแล้วว่านะครับเมื่อจัดรอบกองไฟเสร็จนะครับ
อืม
เราจะมีฐานกลางคืนต่อ อ่านะครับ จะมีฐานกลางคืนก็คือ
ครับ
เราจะแบ่งเป็นห้าฐานนะครับฐานกิจกรรมกลางคืนก็จะมีการแบบคล้ายๆกับฐานที่วัดใจนักเรียนนะครับก็คือ
อืม อืมอืมอืม
อ่าเป็นการทดสอบกำลังใจนะครับแต่บังเอิญเนี่ยผมเนี่ยประชุมกับ ฝ่ายของฝ่ายเตรียมสถานที่และผมได้รับหน้าที่เป็น คนที่แต่งตัวเป็นผีนางรำอ่าก็คือใช่
ฮะ ผีนางรำเออ
ผมอ่ะใช่คือผมเป็นเป็นครูสอนนาฏศิลป์ไงพี่แล้วก็
เออเออ
เข้าไปใหม่ๆมารุ่นพี่เขาก็ประมาณว่าอ่าให้น้องโทอ่ะแต่งตัวเป็นผีใส่ชุดนางรำไทยอ่าฐานนี้น่าสนใจ และก็เอาโลง ทำโลงจำลองขึ้นมาแล้วก็มีรูปถ่ายเป็นรูปถ่ายเก่าๆมาสักรูปนึง
อืม
แล้วก็มาตั้งหน้าโลงแล้วก็จุดเทียนตั้งไว้จุดธูปตั้งไว้แล้วก็ให้น้องอ่ะ หลบอยู่ข้างโลงอ่ะไอ้เราก็แบบว่าเออมันน่าจะไม่มีอะไรครับก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้นะครับ แต่ย้อนไปนิดนึงในวันในตอนเย็นของวันที่เราเตรียมสถานที่นะครับ ตัวผมเนี่ยก็ได้ฐานที่เป็นผีนะครับฐานที่สองก็คือฐานวัดใจเกี่ยวกับผี
อืม
นะครับแล้วเดินตรงไปที่ท้ายของโรงเรียนมันเป็นสวนป่านะพี่เป็นสวนป่าที่ที่เก่าแก่มากเลยแล้วก็ป่าชุมนิดนึงแล้วก็มันจะมีบ้านร้างของ
ครับ
ของยามรู้สึกว่าที่ทราบคือของยามคนเก่าที่นานมามากแล้วแต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเขาไม่รื้อทิ้งทั้งทั้งที่เป็นโรงเรียน อ่าเอกชน
ครับ
มีเงินมากมายแต่เขาบอกว่าอันนี้คือไม่ทราบคือได้คำตอบมาคือไม่ทราบว่าเขาจะไว้ทำไมนะครับ
อืม
แล้วบังเอิญรุ่นพี่ที่เป็น อ่าเป็น เพื่อนสนิทกับผมนี่แหละแกก็บอกว่าอ่าน้องโทเดี๋ยวเราพาเด็กนักศึกษา นักศึกษาวิชาทหารไปจัดสถานที่ตรงนั้นอ่ะใกล้ๆบ้านร้างตรงนั้นอ่ะ
เออ
นะครับแล้วก็เราไปสำรวจสถานที่ดูว่ามันมีอะไรที่แบบน่ากลัวอยากให้เด็กกลัวไอ้เราก็คิดว่าเออมันน่าสนุกนะถ้าเด็กกลัวแล้วเราชอบอ่าแบบนี้คือด้วยความที่แบบ
อืม เออเออ
เป็นครูวัยรุ่นนิดนึงก็อยากจะแกล้งเด็กนะครับ
ครับครับ
แล้วก็บังเอิญพอไปเช็คสถานที่ปุ๊บเดินเข้าไปในบ้านนะพี่ แล้วให้นักศึกษาพวกนักศึกษาวิชาทหารที่เป็นพวกผู้ชายอ่ะแล้วก็เข้าไปจัดแต่งแล้วก็เดินเข้าในบ้านพอเปิดประตูปุ๊บ
อืม
ก็เดินสำรวจบ้านนั้นนะครับมันก็มีรูปถ่ายรูปถ่าย
อุ้ย
คือรูปถ่ายเก่ามากเห็นหน้าไม่ชัดนะครับ
เออ
แล้วก็ ถามพี่เขาบอกว่า รูปถ่ายเนี้ยเป็นของใครเอ่ย
ครับ
แกก็บอกว่าไม่รู้พี่ก็ไม่เคยทราบแต่พี่ก็ไม่เคยเข้ามาบ้านหลังนี้เลยแล้วก็ครั้งนี้ครั้งแรกที่เราขออนุญาต ขออนุญาตทางผู้ใหญ่ว่าเราจะจัดสถานที่ตรงนี้
อืม
พี่ก็ไม่เคยเปิดแล้วเราก็มาดูว่า เราก็ไม่เคยเห็นคนนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็น ยามคนเก่าที่เจ้าของบ้านตรงนี้แหละ เราก็รู้สึกว่า ตอนนั้นก็คือขนลุกแล้วรู้สึกว่าขออนุญาตนะครับเดี๋ยวลูกจะจัดกิจกรรมตรงนี้
โอ้ย เออ
คืนนี้คือไม่ได้ลบหลู่อะไรเลยนะครับแต่ว่าอยากบอกให้ทราบก่อนว่าเราขออนุญาตจัดกิจกรรมเกี่ยวกับฐานวัดใจของเด็กคือเราก็คือก็อธิษฐานไปเผื่อเผื่อบังเอิญแบบเจอเรื่องหลอนๆอะไรแบบนี้ที่คือคิดไว้แล้ว
ครับ
แต่พี่บอกว่าเอาหน้าโรงเรียนนี้มันอยู่ในเมืองมันไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมาก
ครับ
โอเคนะครับเวลาผ่านไปพี่ในช่วงของกิจกรรมกองไฟเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครูก็เรียกนักเรียนมาแบ่ง นะครับเป็นห้าชุด แบ่งทั้งนักเรียนแล้วก็ลูกเสือเนตรนารีแบ่งเป็นห้าชุดห้ากอง
อืม
นะครับ ก็จัดเตรียมปล่อยนักเรียนไปตามจุดนะครับ
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกเมื่อผมได้รับจุดนั้นเสร็จผมไปแต่งตัวเป็นผีนางรำนะครับแล้วก็ทาแป้ทาแป้งหน้าขาว
อืม เออ
ทาลิปสีแดงๆอ่ะพี่แล้วก็ใส่ชฎาของนางรำอ่ะเนาะแล้วก็ไปยืนที่กอไผ่
โอ้ยเต็มยศเลยว่ะเออ
ใช่ด้วยความที่เราก็เป็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากเต็มที่
เออ ๆ
แล้วบังเอิญนะพี่แต่ก่อนที่มันจะไปนะผมว่าพี่อันนี้ผมขอเรียกพี่ที่จอยเลยนะคือพี่ก็ชื่อจอยจริงๆพี่จอยพี่จอยอ่าพี่ไปยืนข้างผมได้ไหมอ่ะใช่ผมไปยืนใน
เออ
ในกอไผ่ตรงนั้นข้างโรงคนเดียวมันหลอนมันรู้สึกว่าเวงแล้วพี่ก็บอกว่า
<chuckles>
ไม่เอานะไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนักนักเรียนที่เป็นอสทจะแอบซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆจะแอบดูน้องคือแบบเออเผื่อมีอะไรได้ช่วยเหลือน้องทัน
ครับ
แล้วเราก็เข้าใจว่าเออน่าจะไม่มีอะไรเถอะแล้วจากนั้นก็คือแต่ละฐานพอเด็กมาปุ๊บ นะครับมันจะ เด็กๆแต่ละชุดจะมาเวียนไปเรื่อยๆจนครบอ่ะพี่
อืม
ชุดแรกไม่เท่าไหร่คือพอผมก็หลอกไปนะครับนักเรียนก็เปิดเขาเรียกอะไรเปิดบลูทูธมีลำโพงอยู่อันนึงเล็กๆแล้วก็เปิดเพลงแบบ เป็นเพลงแบบเกี่ยวกับหลอนๆพี่เป็นเพลงผีร้องไห้อะไรแบบเนี้ย
เออ ๆ เออ
ใช่แล้วผมก็ยืนรำแล้วเด็กมันพอเรา
ครับ อื้อฮือ
ออกตัวปั้งเด็กก็กรี๊ดมันตกใจไอ้เราก็ชอบเราก็บอกว่าอันนี้คือเองลูกไม่เป็นไรเออคือมันก็ผ่านไปแบบนี้พี่สุดท้ายผ่านไปสี่กรุ๊ป
เออ
สี่กรุ๊ปเสร็จผ่านไปหมดไม่มีอะไรเราก็รู้สึกว่าเออ มันก็สนุกดีนะฐานเนี้ยแล้วสักพักนึงพอชุดสุดท้ายพี่จู่ๆไฟดับปึ๊บ
อืม
ทั้ง ทั้งกองอำนวยการทั้งทุกอย่างคือไฟฟ้าดับ
อุ๊ย
แต่บังเอิญมันมีแสงเทียนอยู่และมีแฟลชโทรศัพท์ของนักเรียนแล้วให้นักเรียนกลุ่มนั้นบอกว่าครูโทเราออกไปยืนรอข้างนอกก่อนไหมเพราะว่าเด็กกลุ่มสุดท้ายเป็นเนตรนารียังไม่มา
เออ
ไอ้เราก็บอกว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเนตรนารีกลุ่มสุดท้ายมาตอนไหนมันบอกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปไปรอข้างนอกเดี๋ยวครูอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าครูมีเทียนอยู่แล้วตอนนั้นลมก็เริ่มแรงแล้วไฟมันก็ดับเราก็ได้ยินเสียงแบบเดินมาก็แก๊กก็แก๊กเดินมาตลอดแล้วพอมาถึงปุ๊บ เราก็ชะเง้อดูมันก็ไม่มีใครสักพักหนึ่งก็มองไปทางแบบเหลือบของบ้านนะพี่หรือหรือไปข้างข้างบ้านอ่ะ
ครับ
ก็เห็นเป็นผู้ชายเดินใส่ชุดยูนิฟอร์มเป็นเป็นยาม
อืม
แล้วเราก็บอกว่าเอ้ยนายยามมาเหรอคือเราก็เข้าใจว่ายามของโรงแรมมาเดินสังเกตการณ์ว่าไฟมันดับ
ครับ
ไอ้เราก็เรียก นายยามนายยาม แกก็หันมาปุ๊บแล้วก็ยิ้มแต่เราก็ไม่ทันสังเกตว่า
อืม
ว่าสีหน้าเพราะมันไฟดับมันก็สลัวสลัว เราก็ยิ้มกลับเพราะคือแกก็ไม่พูดอะไรปุ๊บ ผมก็ใจว่าโอ้ไม่น่ากลัวเลย
ครับ
มียามอยู่แล้วก็เด็กๆก็อยู่สักพักนึง แกก็เดินมาอีกเห็นหลังเห็นแต่หลังอะพี่เดินผ่านไปปุ๊บ แล้วก็ไม่พูดอะไรไอ้เราก็สงสัยว่าสองรอบแล้วนะทำไมแกไม่พูดวะ ก็เลยเรียกเด็กนักเรียนอยู่ไหนครับนักเรียน ไม่มีใครตอบพี่ไม่มีใครตอบ
อืม
เฮ้ยนักเรียนไปไหนวะก็เลยตะโกนพี่จอยพี่จอย พี่จอยอยู่ไหนพี่จอยว่าพี่อยู่ข้างนอกน้องพี่อยู่ข้างนอก
ครับ
คือมีเสียงตอบกลับมามีเสียงตอบกลับมา เราได้ยินแล้วอ๋ออยู่ข้างนอก แล้วพี่จอยก็ตะโกนว่าน้องโทรออกมาเลยออกมาเลยเสร็จแล้วออกก่อนไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือได้ยินเสียงแบบนั้นว่าให้ออกมาเลยไม่เอาแล้ว พี่นึกออกไหม
เออ
และบังเอิญ ผมก็เดินออกไปนะครับแต่ด้วยความที่เดินออกไปนะครับเราก็ไม่คิดว่ายังมีเนตรนารีอีกหมู่หนึ่งอ่ะ
อืม
มันยังไม่กลับมายังไม่กลับมาแล้วบังเอิญเราเดินไปรอที่กองอำนวยการแล้วแล้วก็นับเด็กโน่นนี่นั่นครบ แต่ยังมีเนตรนารีหมู่นั้นหมู่สุดท้ายอ่ะยังไม่กลับมานะครับ
ครับ
แล้วทราบมาก็คือเด็กอ่ะเดินไปแล้วบังเอิญเด็กบอกว่า เจอครูโท
หือ
ที่เดิม ให้เราบอกว่าเฮ้ยนี่ครูอยู่นี่
เออ
และสักพักมีเสียงกรี๊ดมาว้าวแบบกรี๊ดมาในป่าที่แต่มันได้ยินแค่เสียงไม่ได้ยินไม่เห็นตัวเด็กเพราะด้วยไฟมันมืดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเด็กจู่ๆเด็กกรี๊ดมาปุ๊บ
อุ๊ย ครับ
ว้าวว่าครูช่วยด้วยครูช่วยด้วยเราบอกว่าแล้วหลุดมาสี่คนแล้วเราถามว่าอ้าวอีกสี่คนอยู่ไหนลูกเพราะมูลมันต้องมีแปดคน
อืม
เขาบอกว่าอีกสี่คนครูขาเขาเดินตามครูไปค่ะเฮ้ยแล้วทำไมครูโทรอยู่นี่
โอ๊ย เออ
เฮ้ยไอ้เราบอกว่าไม่ครูออกมานี่ตั้งนานแล้วเบิกเขาเรียกกลับมาเขาให้นักเรียนกลับมาที่กองในการ
ครับ อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยบอกบอกว่านักเรียนแล้วเพื่อนสี่คนนั้นไปไหนเขาบอกว่าเดินไปที่บ้านบ้านพักยามบ้านร้างอ่ะครู
ครับ
แล้วแกก็บอกว่าแล้วเธอกรีดออกมาทำไมเนี่ย
อืม
มันบอกว่าตะกี้มีคนแก่ยืนหัวเราะที่กอไผ่แล้วหนูคิดว่า
คนแก่
คนแก่ก็คือเราก็บอกว่าน้ายามน้ายามใช่ไหมลูกน้ายามครูเห็นเขาบอกว่าไม่ใช่คุณครูคนแก่
เออ โอ๊ย
หน้าเหี่ยวย่นมากแล้วแบบตัวซีดขาวแล้วก็ใส่ชุดเสื้อผ้าร้ายๆอ่ะครูแบบใส่เสื้อเก่าๆ
อืม
เราบอกว่าเฮ้ยหรือว่าคนที่เราเห็นตะกี้คือคนนั้นคนหัวลุกซ่าหมดเลยแล้วบอกพี่จอยเราต้องให้ใครไปตามเด็กกลุ่มนั้นด่วนเลยเพราะมันน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้วจากนั้นผมแล้วก็มีครูผู้ใหญ่อีกท่าน
อืม
วิ่งตรงไปที่บ้านพักพี่แล้วไป ตามเรียกกันบอกว่านักเรียนเนตรนารีอยู่ไหนนักเรียนเนตรนารีอยู่ไหนไม่มีเสียงตอบไม่มีเสียงตอบสักพักนึงได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กว่าคืออะไร
ครับ
อ่า เด็กนักเรียนนั่งกอดคอพี่สี่คนแล้วแบบแต่ละคนอยู่คนละชุดแล้วแบบ แบบเสียงแบบนี้
อุ๊ย
แบบแบบเสียงแบบเฮ้ยเราเป็นอะไรลูกเป็นอะไรแล้วมันโอ้ยผีครูผีแบบเลยมันบอกว่าผีในบ้านนี้มันบอกว่าผี
เออ ๆ
เฮ้ยหรออะไรยังไงมันบอกผีครูอย่ามาครูอย่ามาผี
อืม
เด็กร้องแบบนี้พี่อยู่สักพักแล้วก็บอกว่าอ๋อนสทรีบมาอุ้มน้องก่อนเร็วรีบมารีบมาลูกให้เด็กตะโกนให้เด็กมาช่วย
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกแล้วตอนนั้นอ่ะพี่ชุลมุนวุ่นวายมากสักพักหนึ่งมันก็บอกว่าผีตามมาสี่คนนั้นอ่ะจะพูดแก่ผีผีผีคนแก่ผีคนแก่พูดอยู่นั่นเลย
อืมอืม
แล้วพอไปถึงจุดที่กองอำนวยการนะครับไฟมันดับไงที่นี้แล้วบังเอิญเราก็ต้องย้ายกองอำนวยการไปอยู่ในเขาเรียกอะไรอาคารอเนกประสงค์อ่ะแบบลานนิดนึงที่มีหลังคาแล้วให้ไปรวมตรงนั้น
ครับ
อ่าแต่ยังไม่มีไฟไงที่ยังมีแบบไฟพวกสปอตไลท์เล็กๆที่สามารถส่องกันได้ และสักพักมันก็สั่นสั่นสั่นแล้วเราก็บอกว่า มีครูคนแก่คนหนึ่งที่เป็นครูเก่าของโรงเรียนอ่ะพี่เขาบอกว่าน้อง ไปหาธูปหาเทียนมาก่อนเลย
อืม
รู้สึกว่าพวกเธอจะลบหลู่อะไรสักอย่างเนี่ย
เออ
เราบอกว่าขออุ้ยตอนนี้ขอโทษคุณตอนนี้มือสั่นหมดแล้วแล้วเด็กก็เริ่มกรี๊ดอ้าวและสักพักพี่สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นไม่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือ
อะอะไร
เขาเรียกว่าอุปทานหมู่ อุปทานหมู่คือแบบอ้าวว้าวแต่ละคนคือแบบเหมือนผีเข้ามาเรื่อยๆพี่
เออ ฮะ
มันมันกลายวงกว้างมาก
ผีเข้า
มันแต่ละคนนี่ใช่มีเด็กผู้หญิงผีเข้าแต่เราไม่รู้ว่าผีอะไรแล้วทีนี้มันชุลมุนมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันมันหนักเลยพี่ทำไงดีมันทีนี้ให้ครูแต่ละคนช่วยจับเด็กไว้แล้วเด็กบางคนมันจะวิ่งออกพักเดียว
อุ๊ย อืมๆ โอ๊ย
มัดบอกว่านักเรียนผู้ชายช่วยจับนักเรียนผู้หญิงหน่อยเหมือนว่าเขาเรียกอุปทานจริงๆแหละพอคุณมันเห็นคนนี้เป็นนะแล้วมันก็ใจอ่อนมันร้องบ้างมันกรี๊ดบ้างลูกครูบอกว่าครูไปหาครูคนเก่งแล้วบอกครูครับช่วยด่วนเลยตอนนี้นักเรียนเป็นอะไรไม่รู้พูดพูดแบบแปลกๆเหมือนผีเข้ากรี๊ดร้องแกเข้ามาบอกว่า
อื้อฮือ
แกบอกว่าตั้งสติลูกตั้งสติแล้วก็ไปเอาธูปเอาเทียนมาแล้วก็เดี๋ยวแกจะจุดธูปแล้วก็ไปปักที่ต้นไม้ใหญ่หลัง อาคารอเนกประสงค์ตรงนั้นนะลูกเห็นไหมแล้วบอกว่าให้ใครปักแกบอกว่าคนที่คนไหนที่ไปแกล้งเด็กล่ะบอกว่าผมเหรอ แกบอกไม่รู้แหละคนนั้นแหละเธอดีกว่าเธอแต่งตัวเป็นผีใช่ไหมเธอไปหลอกให้เด็กตกใจ
ครับ เออ
เราบอกว่าเฮ้ยโอเคโอเคครับแล้วจากนั้นเด็กก็เริ่มคิดแล้วผมครูเขาก็มาสวดอ่ะพี่ก็เป็นครูที่อยู่สายธรรมะเขาก็เริ่มมีบทสวดแล้วก็ มัดเด็กสักพักนึงพี่ผมเอาธูปเทียนไปปักที่ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครูเขาก็เริ่ม เขาเรียกอะไรให้คุณครูแต่ละคนเนี่ยพยายาม จับเด็กแล้วก็ลูบให้เด็กมันแต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะครับแต่มันมีคนที่ที่มันมันไม่ยอมเลยอ่ะมันแบบ
อืม
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
อื้อฮือ
กูจะเล่นอะไรกันพวกมึงเล่นอะไรกันมันแบบนั้นพี่แบบเหมือนว่าเหมือนมีคนอีกคนอยู่ในร่างของเด็กอ่ะแบบแล้วบอกว่าพวกมึงเล่นอะไรกันพวกมึงเล่นอะไรกัน เราก็บอกว่าขอโทษครับขอโทษพวกผมไม่ได้ตั้งใจคือด้วยพี่คนก็แบบว่าเข้ามาแล้วก็เด็กรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นความผิดของเราอะรู้สึกว่าเหมือนเราแกล้งแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ครับ
แล้วสักพักเด็กนั้นก็เริ่มแบบอ่อนล้าอ่อนล้าเสร็จก็เริ่มแบบเพลียพอเพลียเสร็จ เหมือนว่าจะหมดแรงแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือครูคนแก่นั้นก็บอกว่าเอาแบบนี้นะคือเดี๋ยว
อืม
โทรจอยแล้วก็ทีมงานนักเรียนนสทเนี่ย อ่า จุดธูป แล้วก็จุดเทียนไปที่บ้านร้างนั้นหน่อย
อืม
ครูเชื่อแล้วว่าน่าจะเป็น วิญญาณที่บ้านร้างนั้น
ครับ
แล้วเนี่ยเธอรู้ไหมว่าทำไมที่เขาไม่ลายบ้านร้างตรงนั้นเขาไม่ทำลายทิ้งอ่ะเพราะอะไร เพราะ
เออ
มันมีที่มาแบบนี้
อะไรครับ
มันไม่มีใครกล้าไปแตะตรงนั้นเลยคือเขาเขาเชื่อว่ามันยังมีวิญญาณของยามคนเก่าอยู่บ้านหลังนั้น
อืม
เขารักโรงเรียนอย่างดีมากพี่เขาช่วยปกป้องโรงเรียนแห่งนี้มาก บางที จะมีคนเห็นยามเดินตระเวนทุกคืนถ้าเกิดใครที่ คิดไม่ดีกับโรงเรียนแล้วจากนั้นพี่รู้ไหมพอไปทำพิธีตรงนั้นเสร็จแล้วก็เด็กคนนั้นก็ยังไม่ฟื้นอ่ะเรียกเท่าไหร่ก็ยังไม่ฟื้น
ครับ
ก็ให้ครูผู้หญิงอีกส่วนหนึ่งก็คือมารับไปโรงพยาบาลที่คือพาไปโรงพยาบาลแล้วก็โทรแจ้งผู้ปกครองว่าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้
อืม ครับ
แล้วเด็กก็ไปฟื้นไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะครับแล้วหลังจากนั้นคือพอเช้ามาเนี่ย
อืม
ก็โดนนิดเขาเรียกโดนตำหนินิดนึงในเรื่องของฐานกิจกรรมตรงนี้ว่ามัน มันมันเขาเรียกมันโหดร้ายเกินมันมันเสี่ยงเกินในในเรื่องของ เขาเรียกอะไรสิ่งที่เรามองไม่เห็นในช่วงกลางคืนเพราะมันเป็นกิจกรรมที่อยู่ในช่วงค่ำอ่ะพี่ช่วงแบบหลังจากสี่ทุ่มเป็นต้นไปอ่ะ
อืม ครับ
มันเล่นกันเราเราก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรและพอ ผอแกถามว่าก่อนจะทำเนี่ยได้ขออนุญาตแบบปักธูปปักเทียนหรือยังแบบอะไรเนี้ยเราว่ายังครับลืมไปเลยด้วยความที่อยากแค่คิดสนุกอย่างเดียวด้วยความที่ลืมว่าลืมขออนุญาตตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยเรื่องนี้มันเป็น
อืม
เหตุการณ์หนึ่งที่ที่ฝังใจมาว่าการทำ กิจกรรมในคืนลูกเสือในกลางคืนที่เล่นกับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นบางทีเราคิดว่าเราแค่สนุกไงพี่แต่บังเอิญมัน
อืม
ความสนุกของคุณครูที่มันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้และหลังจากนั้นนะครับทางโรงเรียนก็ไม่ให้มีกิจกรรมในช่วงกลางคืนเลยและก็ตัดกิจกรรมฐานแบบนี้ออกนะครับให้มีแค่รอบกองไฟ
อื้อฮือ ครับ
ครับกิจกรรม
อืม
คืนหลอนค่ายพักแรมก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับพี่
อื้อฮือ นะครับก็
ครับ
คือสิ่งที่มันน่ากลัวเลยนะครับ ผม ผมอยากจะบอกว่า ผมเคยผ่านจุดนี้มาเหมือนกันใน ในยุคนั้นตอนที่มีการจัดค่าย
ครับ
เอ่อ เป็น เป็นฐาน ๆ ฐาน ๆ เนี่ย มันจะมีฐาน ฐานวัดใจ อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเอามือล้วงไปในโหลบ้าง
ใช่ใช่
หรือหลอกให้เราไปจุดธูป
อ่าใช่ครับใช่
จุดธูปอะไรก็แล้วแต่คือเอาเรื่องผีมาหลอกเราครับ
ครับ ใช่
ประมาณเนี้ย แต่อย่าลืมแต่อย่าลืมนะครับ
ใช่ครับ
ผมเคยเป็นรุ่นพี่อยู่ อยู่เหมือนกัน หลังจากที่ออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว และเราก็กลับมาทำ ทำที่ค่ายเนี้ย เป็นจุดวัดใจเหมือนกัน แต่งตัวผีหลอกแบบนี้ครับ
ครับ
ซึ่งใส่หน้ากากอะไรกันเลยนะครับ สนุกมาก แต่อย่าลืมนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้คนที่แต่งตัวผีเนี่ย มันต้องไปแอบ เออ
ใช่ครับพี่
มันต้องไปแอบอยู่ในมุมมืด ๆ และ ลืมไปว่ามันต้องอยู่คนเดียวไง เพราะเราเป็นผีถูกต้องเปล่า
ครับผม
นั่นแหละครับ
ใช่ใช่ครับใช่
มันโคตรน่ากลัวจริงๆเออ
ใช่พี่
น่ากลัวมาก
ก็ที่ผมที่ผมเห็นได้ที่ที่ผู้ชายเดินสองรอบนั้นผมก็เลยรู้เลยว่าไม่ใช่ยามที่คนปัจจุบันอ่ะคือเป็นยามคนแก่ที่ที่พี่เขาบอกว่าเป็นคนแก่ที่ตายแล้วก็เป็นวิญญาณสิงอยู่ในบ้านร้างนั้นผมว่าแล้วทำไมผมเรียกเขาไม่เคยหันมาพูดกับผมเลยได้แค่หันได้แค่หันมาแบบเหลือบหน้ามามองแล้วก็ยิ้มนิดเดียวแค่นั้น
อืม เขา พี่ให้ ให้พี่เดานะ เขาอาจจะมา เฮ้ย <tsk> นะ ไหน ๆ ก็อยากหยอก อยากเล่น ก็เลยอยากจะแจมสักนิดหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็
ใช่
อาจจะรุนแรงไป หรืออาจจะ หนึ่งเลยคือสิ่งที่เราทำอะ โดยที่เราไม่ได้ไปจุดธูปขอขมาเขา หรือไปบอกกล่าวเขาเลยเนี่ย
ใช่ครับใช่
เออ อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นทวีความ ความโกรธ หรือว่า เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
ครับ
มาเล่น มาเล่นแบบนี้ทำไมไม่บอกกล่าวกูวะ อะไรอย่างเงี้ย เอาเสียหน่อย
ใช่
นะครับ เออ เฮ้ยแต่
คือไม่ไม่คิดคิดไม่ถึงเลยไงว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ไงครับแบบ
นะครับ
เราแค่คิดว่าสนุกอย่างเดียวคือแบบเออได้หลอกเด็กได้แกล้งเด็กอะไรแค่นั้นไงพี่เราไม่คิดว่าเออต้องขออนุญาตก่อนเราลืมไปเลยอ่ะด้วยความที่ด้วยความที่เรากิจกรรมอื่นๆมันก็มีมากด้วยความที่คิดเขาเรียกคาดไม่ถึงว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ชครับ ถูกครับ นะครับ อันนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ เป็นคติเตือนสอนใจเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องทำอะไรแบบนี้นะ บางทีเราต้องคิดเว่อร์ ๆ เอาไว้เลย คิดการณ์ไกลไว้เลยว่า ถ้า ถ้าไปหลอกเด็กแล้วอะ เฮ้ย ถ้าเด็กมัน ถ้าเด็กเขา คนมันกลัวผีเตลิดเปิดโปง หรือว่าตกใจอะ สถานที่ตรงนั้นอาจจะมีคลอง
ใช่ครับ
อาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ เราไม่รู้อะ ถ้า ถ้าตกน้ำไป เออ จะเป็นยังไงวะ วิ่งเข้าป่าไป อย่างเงี้ย
ใช่พี่
เราต้องคิดนะ เราต้องเตรียมความปลอดภัยเอาไว้ด้วย
ใช่ครับใช่
เผื่อไว้ด้วย อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เป็นรุ่นพี่
ครับ
หรือเป็นอะไรแบบเนี้ย อยากจะมีกิจกรรม อยากจะแกล้ง อยากจะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าบางครั้งมันมีการ รวมไปถึงการรับน้องใหม่ ที่ข่าวที่มันโด่งดังอยู่ช่วงเนี้ยนะ ทำอะไรหรืออะไรบางอย่างบางทีเราต้องคิด
ใช่ครับ
คิดเผื่อเอาไว้ด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ บางครั้งนะ มันอาจจะเป็นแค่ความสนุกสนาน แต่มันอาจจะเลิด เตลิดเปิดไปไกลใหญ่ ไกลไปถึงขั้นอาจจะถึงเสียชีวิตเลยก็เป็นไปได้ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับใช่ใช่ครับ
และและนั่นมันก็จะเป็นจุดที่มันแก้ยากแล้ว
ครับผม
อืม แล้วก็ฝากไว้สักนิดหนึ่งนะ พอดี เอ่อ คุณโทนี่เล่าสไตล์แบบนี้เลยครับ อาจจะมีพูดเร็วไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ นะ เดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้า
ครับ
คราวหน้าลด ลดสปีดลงนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แต่เข้าใจ ผมไม่อยาก
ได้ครับได้
ผมไม่อยากไปขัดในจังหวะที่กำลังมัน เออ เข้าใจอยู่นะ แต่ฟังได้อยู่นะฮะ
ครับผมได้ครับ
โอเคโอเคครับ ขอบคุณมากคุณโทนี่ เรื่องราวสนุกและตื่นเต้นมากนะฮะ
คร
ก็เป็นัสไตล์ของคุณโทนี่นะครับ
บ ครับผม
ค่ายพักแรมหลอนนะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับครับขอบคุณมากครับ
มีเรื่องแบบนี้ทักมาได้นะ
ครับผมได้ครับ
โอเคก่อนวางสายเช่นเคยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะฮะเป็นห่วงเป็นห่วง
ครับผม
นะครับแล้วก็เสื้อ
ครับขอบคุณมากครับเช่นกันครับ
เสื้อเสื้อสำหรับที่จะแจกนักเล่านะครับรอล็อตสองนะรอรอบสอง ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่รวบรวมรวบรวมอยู่นะ
ได้ครับผม ครับผมยินดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับคุณโทนี่
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ